เอ็มขาเห็นแฟนๆบอกว่าปีหน้า
เอ
เราจะ
<chuckles>
comeback
อ
มีคนบอกว่าปีหน้าลงไหมคะ เอ็มก็เลยถามกลับว่าแล้วถ้าเอ็มลงเมื่อไหร่เอ็มจะได้ขึ้นคะ
เอ
เอ
เออ
อ
อ
จริงๆเลยไม่เกี่ยวคือเราก็
อืม
บอกหลายรอบแล้วอะค่ะว่าต้องดูสถานการณ์ก่อน
อืม
แล้วก็เรามีธุรกิจที่กำลังจะเปิดอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ไม่รู้ว่าปีหน้าเนี่ยมันจะอยู่ได้ด้วยตัวเองหรือยังอะไรเงี้ยแต่ถ้าถามว่าอยากไหมก็อยากนะช่วงนี้ก็เลยเหมือนแบบว่าเลี่ยงๆไปก่อนค่ะเพราะบางที
อืม อืม
ว่าไงเดีย บางทีเขาก็ถามซ้ำ
อืม
จนเรากลัวจะทำให้เขาเสียใจอะค่ะแต่ว่าคนมีความหวังเยอะจริงๆอย่างวันเนี้ยแต่งตัวมาในด้อมก็ฮือฮากันมากเลยก็ยังบอกอยู่ว่าจะมีหวังสักครั้งไหมจะมีโอกาสหรือเปล่าอะไรเงี้ยค่ะก็ไม่อยากปฏิเสธ100%แต่ก็คงให้คำสัญญาไม่ได้เหมือนกัน
อืม ฮือฮาอืม เออ อืม จริงๆอายุเรายังได้อยู่ไหมใช่ไหมเอ็ม
จริงๆ 2025 ได้นะคะ เพราะว่า ถ้าสมมติเอมประกวดก่อนมกราของปี 2025 หรือ 26 เนี่ยมันก็จะแบบได้พอดีมันจะเป็นอารมณ์แบบ
อืม
30 ครึ่งอะค่ะ
อืมแล้วคือเราคิดว่าถ้าเราจะกลับมาพรีเซนเตอร์ตอนนี้ที่ติดต่อเราแต่ละตัวคือมันจะหมดสัญญาทัน
อืม ก็น่าจะทันนะคะ เพราะว่ามันก็เท่ากับเว้น 2 ปีหรือว่าเว้นปีหนึ่งเนาะคือเอมอะจดตั้งแต่ตอนที่จบ
อืม
MGT ค่ะ ก็เลยคิดว่าทันยกเว้นเขาจะขอต่อนะ
อืม
ไม่
อ๋อ
ไม่สงสารแฟนคลับเหรอครับเพราะว่าเรียกร้องกันแบบเออทุกด้อมทุกเพจเลยว่าเฌอเอมจะมาอย่างเงี้ย
มันยังเหนียวแน่นอยู่ไหมในด้อมเรา
ก็ยังเหนียวแน่นค่ะจริงๆคนก็ต้องลดลงตลอดอะนะคะเพราะว่าเราไม่ได้แข่งขันแล้วอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืม
แล้วมันก็ คาบเกี่ยวระหว่างการที่เราเคยมีคนรู้จักมาก่อนแต่ว่าตอนนี้เราใช้ชีวิตอย่างคนธรรมดา
อืม
พอบางคนถามว่าไม่มีตารางไลฟ์เหรอนอกจากพรีเซนเตอร์อะไรอย่างเงี้ยก็ต้องบอกตามตรงว่าแบบมันไม่ได้มีโอกาสให้ต้องไลฟ์หรือให้ต้องทำอะไรอะค่ะยกเว้นเราทำเอง
อืม อืม
แล้วก็ถ้าสมมุติเราไม่มีผลงานบันเทิงหรือผลงานอะไรให้แฟนคลับตามอะมันก็ยากที่เขาจะรู้สึกว่าแบบ เขาสามารถอัปเดตได้ว่าชีวิตเราทำอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม จริง
หนูว่าการประกวดก็น่าจะเป็นหนึ่งในสิ่งที่เขาอยากให้ทำแหละเพราะเขาจะได้รู้สึกเหมือนกับว่ามันมีกิจกรรมให้
อืม
active ตลอดเวลา
อืม
เอมรู้สึกยังไงบ้างกับตอนนี้ที่ feedback หลายคนเขามองว่ามิสแกรนด์ปีเนี้ยคือมันไม่ค่อยปังเท่าไหร่แต่มันจะปังกว่านี้ถ้าณวันนั้นมงใหญ่คือเอม
ก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะเพราะวันนั้นไม่ได้มง <chuckles> คือเอมอะคิดว่าทุกปีอะค่ะมันไม่สามารถเหมือนกันได้อยู่แล้วแล้วก็เรื่องของกระแสเรื่องของธุรกิจหรือแม้แต่โอกาสเล็กๆในการที่เราจะสร้างแรงกระเพื่อมในสังคมอะค่ะมันมีขึ้นมีลงต่างกันอะไรอย่างเงี้ยบางทีปีนี้มันก็อาจจะรอจังหวะหรือว่ารอเรื่องราวที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้นอยู่ก็ได้เพราะหลายๆทีอะค่ะ
เออ อืม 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 อืม
โชคต้องบอกว่าคนเรามันจะดังไม่ได้มาเพราะโชคช่วยอย่างเดียวแต่ว่าคว้าจังหวะในโอกาสที่ถูกต้องหรือว่าบางทีอะค่ะเขาสามารถพลิกลบให้เป็นบวกได้อะไรแบบเนี้ยแต่หนูก็เชื่อนะคะว่าจากประสบการณ์10ปีที่ผ่านมาของ Miss Grand อะยังไงปีเนี้ยต่อให้ไม่เหมือนปีอื่นนะคะก็จะเป็นหนึ่งในปีที่ประสบความสำเร็จอยู่ดี
จริงๆเวลาที่อุ้มเขาโดนบ่อยๆเรื่องการเปรียบเทียบเราเคยมีการพูดคุยกับเขาบ้างไหมครับ
อืม
ให้กำลังใจกัน
ให้กำลังใจหรือ
อืมจริงๆเอมไม่ได้สนิทกับอุ้มเป็นพิเศษค่ะแต่ว่าถ้าเจอกันตัวต่อตัวก็จะคุยอะไรเงี้ยเขาก็ไม่เคยพูดเรื่องการเปรียบเทียบให้เอมฟังนะเอมว่าเขาเป็นคนที่มี
อืม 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 อืมอืม
mindset ที่ดี
อืม
นะคะเพราะว่าอย่างตอนฮ่องกงอะตอนนั้นหนูก็เหมือนเหนื่อยอะไรสักอย่างเนี่ยแหละแล้วก็แบบโอ้เหนื่อยมากอะไรเงี้ยเพราะว่าเอมเป็นคนขี้เกียจเดินทางแต่ว่า
เออ เออ
ชีวิตทำให้ต้องเดินทางเยอะ
เออ
เออแล้วอุ้มก็เหมือนคุยๆกันแล้วก็แชร์ให้ฟังว่าตั้งแต่มกราของปีเนี้ยค่ะ
อืม
เขายังทำงานไม่หยุดเลยสักวันก็คือตั้งแต่ก่อนประกวด
อืม
MGT จนหลังประกวดอะไรเงี้ยแล้วมันก็เป็นปีที่ดีสำหรับเขามากๆเอ็มก็เลยรู้สึกว่าต่อให้หลายคนมา
อืม อืม
criticize อุ้มอะค่ะแต่ว่าการที่เขารักในงานที่เขาทำอะมันก็แสดงให้เห็นว่าเขามีคุณสมบัติมากพอแล้วในการที่จะเป็น
อืม อืม อืม
Miss Grand Thailand
อืม
ก็ถ้ามีโอกาสก็จะพูดคุยกันค่ะ
อืม
อืม
เอมอย่างล่าสุดเราไลฟ์ TikTok เหมือนแฟนนางงามเขาไปถามเรา
อืม ค่ะ
ว่าแบบเออ คิดยังไงกับแอนโทเนียบ้าง
อ๋อใช่ๆ
อืม
ก็สวยค่ะสวยคือจริงๆเอมรู้จักแอนโทเนียมาพักใหญ่ๆแล้วค่ะ
อืม
ก็ถือว่าเป็นคนที่แบบว่า follow IG กันอะไรกันนะคะแล้วก็แบบส่งความหวังดีให้กันมาตลอดถึงจะไม่ได้สนิทสนมอะไรกันมากก็ตามก็ยินดีกับความสำเร็จของแอนโทเนียค่ะแล้วก็คิดว่าเหมาะสมแล้วจริงๆกับตำแหน่งที่ได้รับนะคะแล้วก็มีบุคลิกภาพที่เป็นผู้นำมันก็เหมาะสมกับบริบทที่เขาเป็นอยู่ค่ะ
อืม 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 อืมแต่นะวันนั้นก็มีแฟนนางงามจริงๆเราตอนที่เราอ่านเราคิดว่าเขาเข้ามาปั่นหรือเขาอยากจะฟังจากเราจริงๆที่ต้องการ
อ
ให้เราตอบคำถามสุดท้ายว่าแบบเออเราจะตอบยังไงถ้าเป็นมุมเรา
ืม จริงๆเอมว่าเขาอยากฟังจริงๆแต่ว่าแบบ
อืม
ด้วยกระแสของอีกเวทีหนึ่งที่มันเป็นอยู่ในตอนนั้นน่ะค่ะก็คิดว่าไม่อยากตอบแล้วอันที่จริงเอว่าคำตอบมันก็ดีในตัวมันเองอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะถ้าเราตอบไปแล้วมันจะทำให้เกิด
อืมอืม อืม อืม
drama เกิดความไม่เข้าใจกันหรือว่าเรากับแอนโทเนียต้องรู้สึกไม่ดีต่อกันเอมคิดว่าไม่ตอบดีกว่า
อืม อืม
ค่ะ
เอมแล้วในฐานะกับบทบาทล่าสุดที่เราได้เป็นผู้จัดการกองของมิสแกรนด์ลำพูน
อืม
ยังไงบ้างคะ
ก็ตื่นเต้นค่ะเพราะว่าทำปีแรกจริงๆอะเคยบอกแม่พิชชี่อยู่แล้วว่าเราอะจะช่วยเขาทำต่อ
อืม
เพราะว่าปีที่แล้วเขาก็ commit กับเราเต็มที่อะค่ะมันเป็นเรื่องโชคดีที่เราได้มาเจอทีมงานที่เป็นเหมือนกับครอบครัวของเราอะไรเงี้ยแล้วก็ต้องยอมรับว่าหลายๆอย่างที่เคยอยากทำในฐานะมิสแกรนด์ลำพูนอะมันยังทำไม่เสร็จค่ะเราคิดว่าการเป็นผู้จัดการกองต่ออีก1ปีอะก็มีโอกาสให้เราทำอะไรได้มากขึ้นแล้วก็
อืม
เอาจริงๆมานั่งดูแม่มอร์ฟีนี่หนูก็เครียดนะคะเนี่ย
เออ เป็นจังหวัดแรกด้วยใช่ไหม
เป็นจังหวัดแรกที่มาด้วยค่ะแล้วตอนที่เขามีโชว์เปิดอะเขาจะเอาคนมงเก่ามาโชว์ใช่ไหมตอนนี้ก็นั่งคิดในใจอ้าวแล้วเราจะทำไงดี
อืม เออ เออ
แปลว่ากดดันเลยใช่ไหมครับที่มา
<laughs> ก็ไม่รู้ค่ะแม่ชี่บอกถ้านึกไม่ออกใส่เสลี่ยงไปก็แล้วกัน
เอมแล้วอย่างนี้เราในฐานะผู้จัดการกองเราจะมีแบบช่วยแม่กุชิมเลือกนางงามยังไงสำหรับจังหวัดลำพูนบ้างคะ
ก็เบื้องต้นเดี๋ยวคิดว่าจะขึ้นไปจีบ 2-3 คนที่อยู่ในใจค่ะตอนที่ดูเมื่อกี้
เออ
แต่จริงๆก็ต้องบอกว่าทุกจังหวัดคงกังวลเรื่องที่แบบกลัวไม่มีผู้เข้าประกวดที่ตรงใจนะคะหรือว่าตรงกับคุณสมบัติที่อยากได้เวลาที่ไปเห็นจากที่ไหนก็มักจะชักชวนมาก่อนอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าสมมติว่ามันมีคนสมัครเข้ามาแล้วจริงๆอะค่ะก็อันนี้คุยกับแม่ชี่มานะคะเบื้องต้นก็คืออยากจะเลือกคนที่หนึ่งคือรักจังหวัดลำพูนอาจจะไม่ได้ต้องรักมากมายแต่ว่ามีความรู้สึกว่าอยากจะ
อืม อืมอืม อืม เออ
ผูกพัน
อยากจะเกี่ยวข้องกับชุมชนนี่มันตรงไหมเนี่ย
อ่า
ตรง
อ่าได้
<laughs>
ตรง
ได้เออ
โอเค คืออยากได้นางงามที่มีความเกี่ยวข้องหรือว่าอยากทำงานกับชุมชนนะคะก็เหมือนงานของกรุงเทพวันนี้นะคะที่เขาก็มีการลงพื้นที่เนาะพูดคุยกับมูลนิธิกระจกเงาที่จัดการเรื่องวิถีชีวิตของคนไร้บ้านให้ดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ยเรามีความรู้สึกว่าถึงการขายนางงามในฐานะศิลปินเนี่ยมันกำลังมาแรงก็ตามแล้วปีนี้ก็มี
อืม อืม
T-pop เนาะแต่ว่าถ้าสมมติเราหาศิลปินอย่างนั้นเพียงอย่างเดียวอะค่ะคนเราก็สามารถไป casting เป็นดาราเป็นไอดอลได้นะคะแต่ว่าสิ่งที่ทำให้เวทีนางงามมันแตกต่างและมีคุณค่าคือคนรู้สึกว่าเขาพึ่งพาในเวทีนางงามนะคะพึ่งพาในไอคอนแล้วก็รู้สึกมีความหวังเมื่อเห็นนางงามเอ็มเลยคิดว่าเราไม่สามารถที่จะละทิ้งการทำงานกับชุมชนหรือว่าการที่เราจะเป็นผู้นำอะไรสักอย่างในสังคมไปได้ค่ะมิสแกรนด์ลำพูนลำปางเองก็หาคนแบบนั้นเหมือนเดิม
งั้นแสดงว่าเอมก็ยังยืนยันว่านางงามของจังหวัดเราก็จะต้องเป็นนางงามที่นอกจากจะสวยหุ่นดีแล้วก็ยังจะต้องพร้อมที่จะทำเพื่อสังคมแล้วก็เป็นกระบอกเสียงให้กับในหลายๆเรื่องถูกไหมคะ
อืม
ใช่ค่ะเพราะว่าการเป็นนักร้องอะแค่ร้องเก่งเต้นเก่งก็เป็นได้แต่ว่าการเป็นนางงามมันต้องมีคุณสมบัติอื่นมากกว่านั้นค่ะ
อืม อืม
การกุมใจของผู้คนระหว่างนางงามกับนักร้องหรือว่าดาราเองก็ไม่เหมือนกันการวางตัวต่อสังคมของ3อาชีพนี้ก็ไม่เหมือนกันเอมคิดว่าน่าจะมีคนที่อยู่ตรงกลางได้ดีค่ะ
อืม อืมแล้วจริงๆถ้าเรากลับมาเราพร้อมไหมพอเขาเริ่มหา
พร้อม T-pop
T-pop แล้วนะเอม
ปีหน้าเขาอาจจะเพื่อชีวิตก็ได้ใครจะไปรู้
<laughs>
คืออันนี้พูดตรงๆแล้วหนูนึกไม่ออกเลยอ่ะคือแค่ส่วนสูงก็ไม่เข้ากับเพื่อน
เตรียมคลิป
เออใช่ไหม
เอาไหมอ่ะ สมมุติเพื่อนเขาแบบ165 170เงี้ย181อยู่คนเดียว
<laughs>
คือวงเขาคัดกันแต่ส่วนสูงพี่เข้าใจหนูใช่ไหมเขาจะไม่เอาสมาชิกที่แบบ
เออ เออ เออ
อะไรอย่างนั้นอะ
เออ
แต่ก็จริงๆแล้วคิดว่าดีนะคะคือถ้าสมมติว่าปีนี้เราอยากประกวดจริงหรือปีหน้าอยากประกวดจริงแล้วมันยังมีคอนเซปต์อย่างนี้อีกเราก็คงสู้เต็มที่แต่ถามว่าตอนนี้เห็นภาพตัวเองกับ
อืม เออ เออ
T-pop ไหมก็ไม่เห็น
เราลองดูปีนี้เพื่อเป็นแนวทางก่อนเนาะว่า T-pop จะมาในรูปแบบไหน
คือจริงๆคิดว่ามันก็น่าจะคล้ายๆกับที่มีอยู่แล้วในสังคมตอนนี้นะคะหรืออาจจะมีเป็น
อืม
T-pop สไตล์อื่นก็ได้เช่นสไตล์เท่นะคะหรือเป็นเพลงอะคูสติกหรือว่าเป็นอะไรอย่างนี้แต่หลักๆก็คืออยากจะช่วยแม่ชี่ทำงานค่ะเพราะว่าเป็นปีสุดท้ายที่เขาจะเป็น
อืม
PD แล้วเหมือนกัน
อื อ่ะเดี๋ยวให้เฌอเอมฝากว่าจะจัดเมื่อไหร่ครับ
เออ
ก็คิดว่าต้นหรือพฤศจิกายนนะคะ อยากจะจัดให้ตรงกับงานยี่เป็งค่ะ แต่ว่าปีนี้ยี่เป็ง2เดือนนะคะ แล้วก็จริงๆจัดตั้งแต่ตุลาแล้ว แต่ว่าตุลาเนี่ยมีหลายจังหวัดนะคะ แล้วก็มี MGI ด้วย แล้วก็พยายามจะไม่ให้มันชนกันเกินไป เพราะว่าเราเป็นรถไฟขบวนเล็ก
อืม
ค่ะ
ถ้าน้องๆสนใจอยากสมัครอะไรเงี้ยสมัครได้ที่ไหนบ้างคะ
ตอนนี้กำลังทำแบบฟอร์มรับสมัครอยู่ค่ะ ทำเสร็จไปรอบนึงแล้ว แต่ว่าตอน Improve เอมให้เพิ่มคำถามไป 2-3 ข้อ เอาไว้ใช้เพื่อดูผู้เข้าสมัคร ผู้เข้า เอาไว้เพื่อดูผู้สมัครโดยเฉพาะนะคะ ก็คิดว่าน่าจะเสร็จในอีกไม่นานค่ะ เดี๋ยวจะประกาศทางเว็บเพจ Miss Grand ลำพูนนะคะ แล้วก็น่าจะมีทางแบบ IG ส่วนตัวอะไรของเอมด้วยค่ะ ยังไงก็ การตอบคำถามอาจจะไม่ใช่ทั้งหมดนะคะ แต่เชื่อว่าถ้าสมมติใครสามารถตอบคำถามใน ใบสมัครได้กินใจหรือว่าน่าสนใจอะไรเงี้ย ก็มีโอกาสมากค่ะที่เราจะเข้าไปสัมภาษณ์ต่อ
แต่การตอบคำถามของเรามันปังมากขอหนึ่งคำถามว่าคิดยังไงกับเงินดิจิทัล
ดิจิตอล
ดิจิตอล
<laughs> 10,000 บาท
<laughs>
10,000 บาทสำหรับคนไทย
จริงๆคือถ้าสมมุติว่าทำได้เหมือนความฝันเลยมันก็คงจะดีนะคะ แต่ปัญหาก็คือหลายๆคนเนี่ยไม่ได้เข้าถึงเทคโนโลยีนะคะ อย่างกลุ่มคนไร้บ้านเอง หรือว่ากลุ่มผู้มีทุนทรัพย์ต่ำ คนที่อยู่ในที่ที่ไม่มีสัญญาณนะคะ เช่นชาติพันธุ์ หรือว่าคนที่อยู่ตามชายแดน
อืม
หรือแม้แต่คนไร้สัญชาติอะไรเงี้ย จริงๆก็ถือเป็นคนไทยทั้งหมดแต่เขาไม่สามารถที่จะ
อืม
access สิทธิ์ตรงนี้ได้ คือการให้ของบางอย่างอะค่ะ มันต้องอยู่ในที่ที่คนรับเอื้อมไปถึงด้วย
อืม
ไม่อย่างนั้นน่ะมันก็ยังถือเป็นอภิสิทธิ์ของคนบางกลุ่มที่จะได้อยู่ดีอะไรแบบเนี้ย คือเงินสด 10,000 บาทเนาะ ไม่ว่าดิจิทัลหรือว่ายังไงก็ตามทุกคนก็คงอยากได้ แต่ว่าถ้าสมมุติเราเอา 10,000 บาทของทั้งประเทศอะค่ะมาพัฒนาคุณภาพชีวิตพื้นฐานบางอย่างให้ดีขึ้น ก็อาจจะทำให้ประชากรทุกคนทุกที่นะคะ ได้รับเงินจำนวนนี้จริงๆ แล้วก็เปลี่ยนชีวิตพวกเขาได้จริงๆค่ะ
โอเค
โอเค